ต่อไปเป็น markov บทที่ สิบ นะ ขนาด สามคูณสามนะ อันนี้เราจะยืมตัวอย่างในหนังสือนะ แบบฝึกหัดข้อ สิบจุดสี่ นะ แบบฝึกหัดข้อ สิบจุดสี่ นะ ก็บอกว่า ความน่าจะเป็นปัจจุบันนะ ในการเกิดสถานะที่หนึ่ง ที่สอง กับที่สาม นี่คือสถานะย่อยนะ สถานะย่อย สถานะที่หนึ่งคือ ศูนย์จุดหก สถานะที่สองคือ ศูนย์จุดสอง สถานะที่สามคือ ศูนย์จุดสอง เป็นสถานะย่อยเป็นความน่าจะเป็น นะ ณ เวลาปัจจุบันนะ แล้วก็ความน่าจะเป็นของการเปลี่ยนแปลงแสดงในตารางอันนี้ นะ ตารางอันนี้ จากสถานะหนึ่งไปเป็นสถานะหนึ่ง ศูนย์จุดหก นี่แปลว่าคงเดิมนะฮะ แปลว่าคงเดิม จาก อันนี้คงเดิมนะ คงเดิม คงเดิม แล้วก็จากสถานะหนึ่งไปเป็นสถานะสอง อันนี้ ศูนย์จุดสองศูนย์ อันนี้ เปลี่ยนนะ ตัวนี้เปลี่ยนก็คือหนึ่งไปเป็นสอง แล้วก็หนึ่งไปเป็นสามคือ ศูนย์จุดสอง นะ อันนี้เป็น ความน่าจะเป็นของการเปลี่ยนสถานะนะ ตัวนี้เรียก transition matrix นะ matrix การเปลี่ยนแปลงนะ ทีนี้ในโจทย์ข้อนี้นะ เขาให้หาความน่าจะเป็นในการเกิดสถานะ หนึ่ง สอง สาม ก็คือสถานะที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามนะ ในช่วงเวลา ในช่วงเวลาหน้า นะ ในช่วงเวลาหน้า คือถ้าเอาตามโจทย์ของมันจริงๆ ก็คือเอามาคูณแค่ครั้งเดียวก็จะได้คำตอบ เพราะเขาถามในช่วงเวลาหน้านะ แต่ตัวอย่างนี้ครูจะเพิ่มนะ เพิ่ม เพิ่มว่าให้หาความน่าจะเป็นของการเกิดสถานะย่อยทั้งสามเลยนะ ในช่วงเวลาที่หนึ่ง ช่วงเวลาที่สอง แล้วก็ช่วงเวลาที่สามด้วย อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยน คำสั่งนิดหนึ่งในช่วงท้ายนะ ในช่วงเวลาที่หนึ่งก็คือช่วงเวลาหน้า หรือบางทีก็เรียกว่าช่วงเวลาถัดไปก็ได้ ก็คือจากสถานะ เวลาปัจจุบัน หรือสถานะเริ่มต้นเนี่ย เอามาคูณครั้งแรกก็จะได้ช่วงเวลาถัดไป แต่ในโจทย์ข้อนี้ใช้เวลาช่วงเวลาหน้านะ จริงๆแล้วช่วงเวลาหน้าหรือช่วงเวลาถัดไปก็คือช่วงเวลาที่หนึ่งก็คือการคูณ รอบแรก ผลการคูณรอบแรก ทีนี้ถ้าเขาถามช่วงเวลาที่สองก็คือเอาผลที่การที่ได้จากการคูณรอบแรกเนี่ยไปเป็นตัวตั้งแล้วก็คูณกับเมทริกซ์การเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งก็จะได้ช่วงเวลาที่สอง ในช่วงเวลาที่สามนะช่วงเวลานี่อาจจะเป็นสัปดาห์ก็ได้สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สาม อาจจะเป็นเดือนก็ได้เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามอาจจะเป็นวันก็ได้มาวัน วันนี้ วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้นะเป็นวันก็ได้แล้วแต่ แต่ตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้บอกช่วงเวลาเป็นอะไรก็บอกว่าช่วงเวลาหน้า ช่วงเวลาที่หนึ่งที่สองและที่สาม บ้านโจทย์ข้อนี้ เราจะมาทำตามลำดับนี้นะ เราเริ่มที่ วิธีทำนะ เราก็ต้องหาเมตริกตัวตั้งก่อนนะเมตริกตัวตั้ง เมตริก ตัวตั้งนะเมตริกตัวตั้ง ก็คือเมตริกที่บอกสถานะนะสถานะย่อยที่หนึ่งสถานะย่อยที่สองสถานะย่อยที่สามณเวลาปัจจุบันคือเมตริกเริ่มต้นนะ โจทย์เขาก็บอกแล้วก็คือ ศูนย์จุดหก นะ ศูนย์จุดหกศูนย์ นั่นแหละเนื่องจากมันมันมีตำแหน่งเดียวก็ ตัวหลังเป็นศูนย์ก็เขียน ศูนย์จุดหก ก็พอแล้วก็ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ ศูนย์จุดสอง ไงนี่คือสถานะย่อยที่หนึ่งสถานะที่หนึ่งนี่คือสถานะที่สองนี่คือสถานะที่สามนะสังเกตว่ารวมกันเนี่ยในแนวแถวเนี้ยจะได้เป็นหนึ่งนะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดตรงนี้เราจะเรียกว่า สถานะในช่วงเวลาศูนย์นะเรียกว่า ในตัวนี้จะเป็นสถานะ ใน ช่วง เวลา ปัจจุบันนะ หรือสถานะณช่วงเวลาศูนย์นั่นเองตัวนี้นะ ก็คือที่เป็นเมตริกแล้วก็มีสถานะย่อยสามัญเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยนะ สถานะในช่วงเวลาปัจจุบัน ต่อไป เมตริกการเปลี่ยนแปลงนะ เมตริกการเปลี่ยนแปลงโจทย์บอกไว้แล้วชัดเจน เมตริกการ เปลี่ยนแปลง นะ transition matrix นะ ตัวสำคัญก็อยู่ที่ ในเมตริกนะเนื่องจากของเราอะแถว หนึ่งแถวมีสามหลักเพราะฉะนั้นเมตริกการเปลี่ยนแปลงนะ ก็จะเป็นเมตริกขนาดสามแถวสามหลัก นะอันที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งแถวที่สอง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งนะแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดแปด อันนี้ สถานะ หนึ่ง สอง สามบนสถานะหนึ่ง สอง สามนี่เมตริกการเปลี่ยนแปลงนะ เมตริกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องดูเข้าใจนะเมตริกที่อยู่แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งคือตรงนี้ คือมันคงเดิมนะ แถวที่สองหลักที่สองคือตัวกลางคือเดิมนะคือไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไอ้ตัวนี้ก็คือไม่เปลี่ยนสาม สามนี่ไม่เปลี่ยน หรือค่ามันไม่เปลี่ยนคือคงเดิมสถานะหนึ่งยังคงเป็นสถานะหนึ่งเมื่อเวลามันผ่านไปนะจากปัจจุบันไปวันหน้านะฮะ อันที่สอง ตรงตำแหน่งแถวที่สองหลักที่สองคือคงเดิมแถวที่สามหลักที่สามคือคงเดิมนะ ส่วนที่เปลี่ยนก็คือ ตัวนี้ตัวนี้แปลว่า สถานะหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นสถานะสอง แล้วก็นี่สถานะหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นสถานะสาม แล้วก็ตรงนี้ก็สถานะสองเปลี่ยนไปเป็นสถานะหนึ่ง อันหลังสุดสถานะสองเปลี่ยนไปเป็นสถานะสาม อันนี้สถานะสามเปลี่ยนไปเป็นสถานะหนึ่งนี่สถานะสามเปลี่ยนไปเป็นสถานะสอง นะแต่ให้เราจำไว้ตรงแนวทะแยงตรงกลางคือคงเดิม อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับเวลาที่โจทย์ให้เราสร้างเมทริกซ์นี้ขึ้นมาเองจากข้อมูลที่โจทย์บอกนะ ส่วนมากโจทย์จะบอกที่เปลี่ยนนะว่าเราต้องเข้าใจว่าที่คงเดิมก็คืออยู่ในแนว วงสีแดงนี้ที่คงเดิมนะ ทีนี้ให้สังเกตว่า <coughs> ในแนวแถวนี่นะเมทริกซ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยรวมกันได้หนึ่งนะ แถวนี้รวมกันได้หนึ่งนะส่วนแถวนี้ก็รวมกันได้หนึ่ง ขณะที่แนว หลักไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นต้องเท่ากับหนึ่งนะไม่จำเป็นตัวนี้นะ ไม่จำเป็นจำไว้ในแนวหลักหลักนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเท่ากับหนึ่งนะเท่ากับหนึ่งก็ได้ไม่เท่าก็ได้ไม่จำเป็นไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรนะให้ตรวจสอบเฉพาะแนวแถวนะ มันเหมือนจะบอกว่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยน เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงเดิม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนไปเป็นสอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนไปเป็นสาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะอันนี้ก็เหมือนกันเดิมประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถวที่สองนะ สองเปลี่ยนไปเป็นหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองคงเดิมที่สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้สองไปเป็นสามก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะในแถวต้องรวมกันได้หนึ่งนะ เอาละ โจทย์ให้หาโจทย์ที่เป็นตัวพิมพ์นะเขาให้หาความน่าจะเป็นการเกิดสถานะ หนึ่ง สอง สามก็คือสถานะย่อยที่หนึ่งที่สองที่สาม ในช่วงเวลาหน้า โจทย์ในช่วงเวลาหน้าก็คือการเอาเมทริกซ์ตัวตั้งกับเมทริกซ์การเปลี่ยนแปลง คูณกันรอบแรกนะแต่ครูบอกแล้วว่าอันเนี้ย ครูให้หานอกจากช่วงเวลาหน้าแล้วให้หาเวลาที่ช่วงเวลาที่สองด้วยก็คือถัดไปอีกรอบนึงแล้วก็ช่วงเวลาที่สามด้วยเพราะฉะนั้น อันนี้เราจะมีการคูณสามรอบนะ เรามาเริ่มตรงนี้นะ ความน่าจะเป็นการเกิดสถานะ ในช่วงเวลา ถัดไปนะ เรามาหาความน่าจะเป็นการเกิดสถานะ ในช่วงเวลาหน้า หรือบางทีเขาก็ใช้คำว่าถัดไปนะ หรือในทางคณิตศาสตร์ในช่วง เวลาที่หนึ่งนั่นเองนะ ความน่าจะเป็นของสถานะก็คือทั้งสามสถานะย่อยนะทั้งสามสถานะย่อยคือสถานะย่อยที่หนึ่งสถานะย่อยที่สองสถานะย่อยที่สามทั้งสามก็คือเป็นเมทริกซ์นั่นเองตรงนี้นะคำตอบที่เขาให้หาเป็นเมทริกซ์ก็คือเมทริกซ์ตัวตั้งนั่นแหละแต่สมาชิก ค่ามันจะเปลี่ยนไปนะ การการหาตรงนี้ เราก็ อันนี้ มันก็จะเท่ากับ นะความน่าจะเป็นการเกิดสถานะในช่วงเวลาหน้า หรือช่วงเวลาที่หนึ่งนะ ก็จะ ใช้คำว่าคือก็แล้วกันนะ คือ คือก็เมทริกซ์ตัวตั้งมาตั้งก็ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง นะ คูณกับเมทริกซ์การเปลี่ยนแปลง ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสอง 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 ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่ง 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 ศูนย์จุดแปด นะเวลาเขียนในแนวแถวพยายามนะ พยายามเช็คว่าแถวรวมกันได้หนึ่งหรือไม่นะ นะสถานะหน้า ถัดไปหรือช่วงเวลาที่หนึ่งนะ การคูณอย่างที่อธิบายแล้วนะ การคูณให้เอา แถว คูณหลัก นะ อันนี้เรามาดู แถวคูณหลัก นะ การคูณครั้งแรกก่อนได้สมาชิกตัวนี้ ก็ ศูนย์จุดหก นี้ก็จะมาคูณกับ ศูนย์จุดหก นี้ นะเอาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก็แล้วกัน นะ ศูนย์จุดหก นี้ การคูณครั้งแรกแถวคูณหลักคูณนี้ แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง นี้ แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดสอง นี้คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นี้บวกกันคูณครั้งแรกนะ ต้องคูณแบบนี้สามครั้งถึงจะสำเร็จนะ แถวครั้งแรกก็ ศูนย์จุดหก คูณกับ ศูนย์จุดหก นะด้านซ้ายให้มอง แนวนอนด้านขวาให้มองแนวตั้งบวกนะ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง บวกนะ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่เสร็จไป หนึ่ง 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 ชุดนะ หนึ่งคู่นะแถวที่หนึ่งคูณหลักที่สองนะ อันต่อมานะเปลี่ยน เป็นสีเขียวก็แล้วกันนะอันต่อมาเป็นสีเขียวก็ ยังใช้แถว แถวเนี้ยที่มีอยู่แถวเนี่ยคูณกับหลักที่สองนะ แถวคูณหลักที่สองก็สมาชิกแรก คูณสมาชิกแรก สมาชิกที่สองคูณสมาชิกที่สอง สมาชิกที่สามคูณสมาชิกที่สามนะลองหาเทคนิคในการแสดงวิธีทำให้มัน ง่ายๆนะลองดู อันนี้อธิบายไปแบบนี้ก่อน นะ เราก็มอง นะตรงนี้ ก็จะได้ ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง นะบวกด้วย ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะบวกด้วย ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ แล้วก็ยังคูณอีกชุดหนึ่งนะ ยังต้องคูณอีกชุดหนึ่ง นะ อีกชุดหนึ่ง เปลี่ยนเป็นสีแดงอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งก็คือ แถวเดิมนะแถวเดิมแต่คูณกับหลัก ข้างหลังสุดหลักที่สามก็ สมาชิกแรกคูณสมาชิกแรกนะ สมาชิก ที่สองคูณสมาชิกที่สองนะ สมาสมาชิกที่สองคูณสมาชิกที่สองสมาชิกที่สามคูณสมาชิกที่สาม นะ ก็ได้จุดหกคูณจุดสองจุดสองคูณจุดหนึ่งนะ ตรงนี้ ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดสอง นะบวกด้วย ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดแปด นะ ก็จบนะ มันจะมีสมาชิกอยู่สามอันนะ เมทริกนี้ก็จะมีสมาชิกสามอันมาดูสีน้ำเงินนะ นี่เท่ากับ เท่ากับ ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดหก ก็จะได้ตรงนี้ทดก็ได้นะ ศูนย์จุดสามหก บวก ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง นะได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เขียนเลยดีกว่า ศูนย์จุดสามหก บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินต่อไป สีเขียวนะ ชุดของสีเขียวนะ ก็ได้ ศูนย์จุด หนึ่งสอง บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง ต่อไปชุดของสีแดงนะ ชุดของสีแดงได้ ศูนย์จุด หนึ่งสอง บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง บวก ศูนย์จุดหนึ่งหก นะ อันนี้ปิดเป็นเมตริกนะ ปิด ชุดแรกรวมกันก็จุด ชุดแรกรวมกันก็ได้ สีน้ำเงินก็จะได้ ศูนย์จุดสี่สอง นะ ศูนย์จุดสี่สอง สีเขียวรวมกันก็จะได้ ศูนย์ จุด นะ สีเขียวได้ ศูนย์จุดสองแปด สีแดงรวมกันก็จะได้ ศูนย์ จุด สีแดงรวมกันได้ ศูนย์จุดสาม อ่า ให้สังเกตว่า ทั้งสามอันนี้ต้องรวมกันได้ หนึ่งนะ จุดสี่สอง บวก จุดสองแปด บวก จุดสาม เท่ากับหนึ่งนะ รวมกันได้หนึ่ง นี่คือ นี่คือสถานะ ที่ช่วงเวลา เวลาที่หนึ่งก็คือช่วงเวลาหน้า หรือช่วงเวลาถัดไปตามอ้างถึงในโจทย์นะ ส่วน ศูนย์จุดสี่สอง ตัวนี้คือสถานะย่อยที่หนึ่งนะ ศูนย์จุดสองแปด ก็สถานะย่อยที่สอง ศูนย์จุดสาม สถานะย่อยที่สาม เมื่อรวมมันเป็นเมตริกก็สถานะที่ช่วงเวลานะ ช่วงเวลา อันนี้ก็คือช่วงเวลาที่หนึ่งนะ ถ้าตามโจทย์ ในหนังสือก็จะได้คำตอบตรงนี้นะ คือช่วงเวลาหน้านะ แต่เนื่องจาก ครูสั่งว่าให้หาช่วงเวลาที่สองและช่วงเวลาที่สามด้วย เพราะฉะนั้นการหาช่วงเวลาที่สอง และช่วงเวลาที่สาม นะ ก็เอาที่ได้ตรงนี้นะ ที่ได้ตรงนี้ต่อไปจะหานะ สถานะก็คือความน่าจะเป็นการเกิดสถานะ ในช่วง เวลา ที่สองนะ เขียนสั้นๆอย่างนี้นะ ก็คือเอาผลที่ได้นี่ คือนะผลที่ได้เมื่อกี้ ศูนย์จุดสี่สอง ศูนย์จุดสองแปด นะ ศูนย์จุดสาม มาคูณอีกรอบหนึ่งกับเมตริกการเปลี่ยนแปลง ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง นะ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดแปด นะ การคูณก็ทำเหมือนเดิมนะ การคูณก็เอาแถวคูณกับหลักนะ เอาแถวคูณกับหลัก ซึ่ง มันก็จะมี เนื่องจากมีหนึ่งแถวสามหลัก การเอาแถวคูณกับหลักก็จะเกิดการคูณสามรอบนะ เกิดการคูณสามชุดนะ ชุดที่หนึ่ง ก็แถวหนึ่งคูณหลักหนึ่งนะ แถวหนึ่งคูณหลักหนึ่ง ก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่สอง คูณกับ ศูนย์จุดหก บวกนะ บวก ต่อไป ศูนย์จุดสองแปด คูณกับ ศูนย์จุดสอง นะ บวก ศูนย์จุดสาม คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะนี่เสร็จชุดแรกนะ ชุดแรก ชุดแรก นะ ชุดแรกที่คูณ ก็คือ ศูนย์จุดสี่สอง คูณกับ ศูนย์จุดหก นะ ศูนย์จุดสองแปด คูณกับ ศูนย์จุดสอง นะ แล้วก็ ศูนย์จุดสาม คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ชุดแรก ชุดต่อไปนะ ชุดต่อไป ชุดต่อไป ก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่สอง เหมือนเดิมนะ ศูนย์จุดสี่สอง คูณกับ ศูนย์จุดสอง บวก ศูนย์จุดสองแปด คูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะ บวก ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ บวก บวก ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะ อีกชุดหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดสี่สอง นะ คูณ ศูนย์จุดสอง จุดสี่สอง คูณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่สอง คูณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่สอง คูณ ศูนย์จุดสอง บวกนะ ศูนย์จุดสองแปด คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสองแปด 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 คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็บวก ศูนย์จุด สาม คูณ ศูนย์จุดแปด คูณ ศูนย์จุดแปด นะครับปิดวงเล็บ นะ เป็นแบบนี้ ทีนี้สีแดงนะสีแดงทำเหมือนเดิมนะ จุดสี่สองคูณจุด จุดสี่สองคูณจุด จุดสี่สองคูณ จุดหกเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้าสอง บวก จุดสองแปดคูณ จุดสองเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหก ศูนย์จุดศูนย์ห้าหกบวก ตัวนี้ได้ ศูนย์จุด ศูนย์สาม สีแดงนะฮะต่อไปสีน้ำเงินนะ จุดสี่สองคูณ จุดสองจุดสี่สองคูณจุดสองเท่ากับ ศูนย์จุดนะ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองบวก บวก ศูนย์จุดศูนย์แปดสี่ แปดสี่ บวก ศูนย์จุด หนึ่งเก้าหก ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหกบวก ศูนย์จุดศูนย์สามนะ จุดสองแปดคูณจุดเจ็ดเท่ากับจุดหนึ่งเก้าหก ก็ตรงนั้นได้ต่อไปสีดำ สีดำคือ ศูนย์จุดสี่สอง คูณ ศูนย์จุดสอง ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์แปดสี่ บวก ศูนย์จุด ศูนย์สองแปด บวก ศูนย์จุด สองสี่ นะ ปิด ก็จะได้ ศูนย์จุด สามสามแปด สีแดงนะสีแดง สีแดงสีแดง สีแดง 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 ศูนย์จุดสามสามแปด สีน้ำเงินนะสีน้ำเงิน ตอนนี้ต้องฝึกให้นะชำนาญนะ ศูนย์จุดสามแปด สีน้ำเงิน ส่วนสีดำนะ สีดำ ศูนย์จุด สามห้าสอง ตรวจสอบอีกทีนะ จุดศูนย์แปดสี่บวก จุดหนึ่งเก้าหกบวก จุดศูนย์สามเท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่งตัวสีน้ำเงิน ศูนย์จุดสามหนึ่ง สีน้ำเงิน ศูนย์จุดสามหนึ่ง ศูนย์จุดสามหนึ่ง ต่อไป จุดศูนย์แปดสี่ บวกจุดศูนย์สองแปด บวกจุดสองสี่เท่ากับสามห้าสองนะ แล้วให้ตรวจสอบดูนะ ตรวจสอบว่ามันต้องรวมกัน ได้หนึ่งนะ จุดสามสามแปดบวก จุดสามหนึ่งบวก จุดสามห้าสองเท่ากับหนึ่งนะ อันนี้เป็นสถานะณช่วงเวลาที่สองนะ สถานะที่ ช่วงเวลาที่สองนะมีสถานะย่อยแรก คือ ศูนย์จุด สามสามแปด สถานะย่อยที่สองคือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง สถานะย่อยที่สามคือ ศูนย์จุดสามห้าสอง นะ ทีนี้ เนื่องจากว่ามาสั่งเพิ่มนะให้หา สถานะในช่วงเวลาที่สามด้วยนะ เพราะฉะนั้น การหาสถานะ ในช่วงเวลาที่สามนะ สถานะ ในช่วงเวลาที่สาม ใน ช่วง เวลาที่ สาม สถานะในช่วงเวลาที่สามนะคือ ก็เอาผลที่ได้จากสถานะในช่วงเวลาที่สองก็คือ ศูนย์จุด สามสามแปด นะ ศูนย์จุด สามหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดสามห้าสอง ไปคูณกับเมตริกการเปลี่ยนแปลงนะ transition matrix ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง transition matrix นี้จะเป็นเมทริกเดิมเสมอนะ ศูนย์จุดหนึ่ง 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 แล้วก็ ศูนย์จุดแปด นะ การคูณ เราก็ คูณ อันนี้ตัวอย่างอันที่สาม หาสถานะในช่วงเวลาที่สามเราก็ ลองทำเองนะ แล้วก็หาวิธีแสดงวิธีทำที่เรา เข้าใจและสามารถเอาไปใช้ได้ เราลองหาวิธีของตัวเองนะ อาจจะทำมันครูก็ได้แต่ครูจะยาวออกด้านข้างนะ หรืออาจจะหาวิธีลองดูในหนังสือเขาก็มีตัวอย่างที่ ทำให้เห็นวิธีทำ คือวิธีทดลงบนตัวเลขว่าจะคูณกันยังไงบวกกันยังไงนะ สุดท้ายตัวนี้นะ ให้นักศึกษาลองทำดูนะ สุดท้ายคำตอบมันอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ ศูนย์จุดสามหนึ่งเก้าแปด แล้วก็ ศูนย์จุด สามแปด ศูนย์สอง นี่คือคำตอบ นี่คือสถานะในช่วงเวลาที่สาม ตรวจสอบคำตอบ จุดสาม บวก จุดสามหนึ่งเก้าแปด บวก จุดสามแปดศูนย์สอง ได้หนึ่งนะ ไอ้ทศนิยมเราอย่าเพิ่งไปตัดมันนะ เอาที่มันได้นี่แหละ สี่ตำแหน่ง ห้าตำแหน่งก็เอาตามนั้นนะ อันนี้สังเกตดูนะ สมาชิก ตัว นะตัวแรกนะตัวแรกตัวแรก ศูนย์จุดสามสาม มันก็จะลดลงนะสังเกตนะมันลดลงนะ ส่วนสมาชิกตัวที่สองสถานะย่อยที่สองเนี่ย มัน เปลี่ยนแปลงนิดนึงเปลี่ยนแปลงไม่มากนะตัวนี้ ตัวนี้เปลี่ยนแปลงไม่มาก แต่ตัวนี้ ศูนย์จุดสามห้า นี่มันเพิ่มนะตัวนี้เพิ่ม นะ ทีนี้ถ้าเรายิ่งคูณไปไอตัวที่มันเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคูณไปช่วงเวลาที่สามรอบที่สามช่วงเวลาที่สี่ช่วงเวลาที่ห้าช่วงเวลาที่หกนะ ไออัตราส่วนตรงนี้มันจะคงที่ ถ้าอัตราส่วนตรงนี้คงที่ก็เรียกว่าสถานะ คงตัวนะสถานะคงตัวมันก็จะบอก ส่วนแบ่งทางการตลาดหรือ อัตราส่วนของการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นระยะยาวนะ ส่วนอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงระยะสั้นในแต่ละช่วงเวลา ถ้าคงที่เรียกการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวอัตราส่วนระยะยาวนะอัตราส่วนระยะสั้นนะ เดี๋ยวต่างต่อไปจะเอาตัวอย่างเนี้ยไปหา สถานะคงที่อีกทีหนึ่งนะ สถานะคงที่อีกทีหนึ่งก็ให้ จำโจทย์เอาไว้นะ